เดี๋ยวเช้านี้เราจะมาดูซิว่า ใส่ดักปลา ระหว่างคันนา วันนี้จะได้มากน้อยแค่ไหน ตามมาดูกันนะครับ โอเคนะครับมาถึงแล้วนะครับ โอ้ อ้าวโอเคได้ ปลาดุก ปลาช่อนนะครับพอประมาณเดี๋ยวเราจะลองยกมาดูว่ามันจะได้แค่ไหน ครับยกเอาดินที่เราทับใส่ไว้นะครับ หนักเหมือนกันนะครับ หนัก โอ้ ได้ ปลา เยอะอยู่ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลา ดุกนะครับปลาดุกนา โอเคนะครับได้ปลาดุก นะครับก็ได้มากอยู่นะครับเช้านี้นะครับ พอสำหรับ การดำรงชีวิต ได้ประมาณ2วันนะครับ นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชาวนาไทยนะครับที่ ดำรงอยู่นะครับแล้วก็เรายังคงต้องอนุรักษ์ต่อไปนะครับ ในช่วงที่ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วปลาก็จะ ขึ้นมาตามกระแสน้ำที่เราเปิดน้ำไปนะครับ เดี๋ยวเช้านี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ